ช่อง JAIJAI125 นะครับ อันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา รับไปเลย ถึงบท 4 ตรงนี้แล้วก็จะได้ตัวละคร 1 ใน 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือให้เลือกได้ และกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เข้ามาก็คือตัวละครใหม่ครับ ไหนนะ นี่ บอกเลยว่าโคตรเท่ ตัวนี้ผมจะเอาตัวละครใหม่เนี้ยไปรีวิวกัน เพราะอะไรนะเหรอ ผมได้บัตรเช่ามาไงล่ะ รหัสนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ได้บัตรเช่าตัวใหม่มาแล้ว เราจะไปดวล 1-1 กับคนดู บอกว่ารหัสนี้ บลอน <laughs> บลอนหนึ่ง ไปครับ ไปรีวิวตัวใหม่ดีกว่า สัก 2 ดาวครับไป รหัสหลัก รหัสรองอะไรก็ไม่มี รหัสนี้มีครับ มา ดูสิ ยังมีแค่ skill อะยังไม่มีไอพลังแฝงเลยอะ ดูรหัสเด็กแค่ไหนเลย นี่คือรหัสที่แบบกากสุดของผมนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น มาดู skill กันครับ ว่าเป็นยังไง ตีระยะไกล เก็บวงแหวน ตี ตี ตัวนี้เน้น damage นะครับ บอกเลยว่าโหด โคตรโหด บอกเลยว่าแบน แน่นอนครับ แบนแน่ๆ คุณต้องรออีกสักเดือน ถึงมันจะหลุดแบนบ่อย ต้องรอตัวที่มันโหดนี้มาเข้ามาก่อน ตาล่าเล่น 5v5 ก่อนรู้สึกว่า 1-1 ใน rank นี่มันง่ายเกินไปครับ โอ้โห ulti ปั้งมา เก็บ stack ครบ ตัวนี้ก็ไม่ยับ damage ขาวเจาะเกราะ ทะลุเกราะ หรือว่าแรงมากอะของเล่นเดียวเองนะ นี่ครับ combo ผมยังงงอยู่แหละว่ามันเล่นยังไง อ๋อนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายครับก่อนที่จะเว้นสักอาทิตย์หนึ่งสอบ สับ ulti ไป ปุ้ม สับ ulti แล้วก็พัดไปหนึ่งที หมุนไปหนึ่งที หมุนไปสองที โอ้เขาเข้าบ่อดันอะ หมุนครับ จริงตัวนี้ไม่ต้องเก็บ stack เพื่อเอา damage ขาวมันก็โกงนะ อาจจะดูดเลือดด้วยแหละ ทั้งได้เกาะได้เลือด โกง เชื่อว่าเป็นได้จะโดน nerf ถ้าไม่โดน nerf ก็คือแบนครับ แบนยังก็แบน ไม่หลุดแบนแน่ๆ ไม่เราไปเล่น 5v5 ดีกว่า ไปครับตัดภาพที่ 5v5 มาครับกดกัน 5v5 แรงบอล ต้องจัดสัก30 คิวอัพแล้วปะ มา เฮ้ย มีพันนิดละ โอเค ลองนี้เข้าป่าดูครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันยังไง แต่เดาว่าจะเล่นเหมือน อ้อย นี่ก็แล้วกัน ตอนนี้โนหนึ่งคนตัวนี้อยู่ที่คะแนน 2,400 เองนะ มาครับ ตอนนี้จะใช้ขวานฟาร์มเลย อัพ skill หนึ่งไป เริ่มเลนแน่ๆครับ เพราะไม่ได้ใช้ mana ดูจากตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ มี combo ที่ซับซ้อนเอาเรื่องเลยนะ มีความซับซ้อนมากๆ แต่ก็พิวมากๆครับตัวนี้ ซับซ้อนแต่พิวอะ แต่เหมือน skill หนึ่งเอ้ย skill สองมันจะ หมุนไปเรื่อยๆ ดองสูงสุดคือ2รอบ ฟาร์มไม่ได้เร็วมากนะ ต้นเกมเหมือนฟาร์มช้ากว่า พวกอ้อยไอรีอะไรพวกนี้ครับ ไม่สิน่าจะเร็วกว่าไอรี นี่เก็บ stack ครบ4 skill 1จะกลายเป็นการว่าไงครับ ชาร์จเดิน แล้วก็ damage ขาว การเก็บ stack ก็เหมือนต้องตีที่ฮีโร่นะครับ ก็จะได้ stack อ้าวลองไปบวกอะไรดีกว่า สับลงไปเลย ชึบ ฟึบ บูเลยแหละ เรียบร้อยครับ damage ขาว ตอนนี้เข้ามานี่คือโกงกว่าไอรีตอนปรับอีก แต่แค่ต้องการของสักนิดนึง คล้ายๆไอรีแหละ แต่โหดกว่า นี่ครับ ใช้ skill ถ้าโดนฮีโร่แล้วก็จะได้ stack เรียบร้อย easy ลีนบน เขาเรียกว่า2เขาเรียกว่า1ลุมบอท ต้องดอง skill สักนิดหนึ่งจะได้ combo ได้ เรียบร้อยครับ เรียกว่าโหด เข้ม ไอ้ตีได้ stack แล้วเนี่ย อ้าวไม่ตาย ชึบ เอ้ย ฟึบ ลงมาเป็นอมตะ ชาร์จฟัน ได้มีดขาว นี่เรียกว่า skill พริ้วมากครับ ยังไม่เท่ากับอ้อยมันโหนสลิง แต่อันนี้มันง่ายกว่า มันพริ้วไม่เท่าแต่ง่ายกว่า เฮ้ย ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก รู้สึก น่าจะฟาร์ม buff ฟ้าจะดีกว่านี้เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ skill เยอะครับ คือต้องการ skill เลยแหละ มันหน้าคอร์สอะ ถ้าไม่มี skill มันไม่ผิวครับ คือตัวนี้ก็ต้องแบบอาจจะต้องใช้ลด cooldown หรือเปล่า เพราะมันมี skill โกงครับ ถ้าไม่มี skill มันเก็บ stack ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยทัน ไดป้อมเลยกัน นี่ครับ skill ไม่ค่อยทัน น่าจะต้อง ลด cooldown สักหน่อยอะ ว่าตอนนี้ตัวพึ่ง skill เยอะ เยอะ เยอะมากๆเลย ไม่มี skill คือสู้กับใครไม่ได้ครับ ถ้า skill ไม่ครบ คือ combo แล้วไม่ตาย หนึ่งของนำแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ข้อเสียมันก็คือต้องใช้ skill เยอะมากๆ จะสามารถ combo ได้ต่อเนื่อง ไม่งั้น combo ไม่ทันนะ เสียดายตอนนี้ไม่รู้ทำไมไม่แจกฟรีมันเอาไป เล่น ID หลัก น่าจะเจอตึงกว่านี้ ดีแหละก็เกือบ rank con นะ นี่ถ้าดูนะ ไม่2นำก็1นำครับ อาจจะ2เข้าแล้วก็กด1แล้วก็กด ulti combo ครับ ไปปั้งแล้วก็ สะบัด1แล้วก็ skill 2หลบ ก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยฟึบ เก็บ stack ครบ ปาด skill ก็จะพอดีกันครับ combo ต่อได้ พอจะ combo เป็นละ นี่ครับ เข้าแล้วก็ ออกแล้วก็เข้าออกแล้วเข้า 2เข้าแล้วก็1แล้วก็ เดินออกแล้วก็ออกแล้วก็ ulti เข้าใหม่ แล้วก็1แล้วก็2ออก มันจะรับ1 2 1 2แบบนี้ครับ พอ ulti เสร็จปุ๊บมันจะได้ เราใช้1เป็น damage ขาวพอดีเป๊ะๆแล้วก็จะ combo ต่อกับ skill 2ที่จะ cooldown พอดีเป๊ะๆเหมือนกัน มันก็จะเป๊ะหมดเลยครับจังหวะ มา รู้สึกว่าถ้าจะเข้าไฟ skill 2จะต้อง อย่างน้อยๆต้องมีสัก1อันกับอีกนิดหนึ่งครับกับวงอีกนิดหนึ่ง ไม่งั้นมันอาจจะ combo และพลาดได้ เอาชัวร์ก็คือ skill 2มี stack 2อันดีสุดครับ ไม่งั้นมันจะอาจจะปิด damage ไม่ได้ หรืออาจจะโดน อาจจะออกไม่ได้ กับเข้า รับ ulti หลบปั้งเรียบร้อยครับ ถ้าตัวหนาก็จะใช้ skill 1แล้วก็ skill 2ก็จะปิด damage พอดี ก็คือ2เข้าแล้วก็กด1กด ulti กด1แล้วก็กด2ครับ ประมาณนี้ combo แต่การเล่นแบบแป๊บเดียว รู้ combo เลยว่าต้องทำไงเนี่ย หรือไม่กด2ก็สุดท้ายเราจะเข้าเราจะออกก็ได้ นะครับ แต่มันบางก็แค่นี้ก็ได้ แต่ในความเป็นจริงถ้าเจอแบบผู้เล่นแบบเก่งๆจริงๆก็ต้องใช้ combo แบบตะกี้ครับแบบ2 1 ulti 1 2งั้นปิด damage ไม่ได้ เดี๋ยวรอ บอทเดินออกมา2อ่ะ ครับ2 1 ulti 1ปั้งเรียบร้อยปิด damage ถ้าตะกี้คำนวณ damage และ2เข้าแล้วมันไม่ปิดก็2ออกก็ได้ครับ คือออกจาก fight งั้นข้างผิวมันพลิกแพลงกันได้เยอะ สอง หนึ่ง สอง อาจจะต้องใช้ ulti ก็ได้ถ้าเขาเลือดไม่เต็ม เพราะ damage เราก็เยอะอยู่แหละ เดี๋ยวรอนะครับ รอ skill สองก่อน ไม่งั้นเราจะเข้ายากออกยาก ครับ สอง ulti หนึ่ง น่าจะขึ้นเป็นปกคลิปครับ วิธีการเล่นตัวเนี้ย คือเทคนิค เรียกว่าคิด combo สด คิดสดๆครับ คลิปนี้จะ 13 นาทีแล้วเนี่ย ครับ สะบัดปั้ง ปิด damage สับ เข้าออก ครับ ของเต็มแล้วมันจะใช้ skill สองได้ต่อเนื่องสามรอบได้ เรียบร้อยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไปละ สวัสดีครับ